ซอยสองอยู่ไสนี่
นี่แหละนี่ซอยสอง
ไหน
นี่ซอยสอง นั่นงาน สวัสดีค่ะพี่น้องคะหอด หอดแล้วค่ะ บ้านแม่นุชพ่อโจนะคะ น้องลำเพลินลำแพน ป๋อมแป๋มไปหาหมอมาพี่น้องกสิ มาหอดสาก็โมจักหน่อยค่ะ
มีรถแห่
โอ้มีรถแห่ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะพี่น้อง
ขอบคุณไลค์ขอบคุณไลค์ด้วยนะครับ
มาแต่ อันนี้ค่ะ พี่น้องมาแล้วมาแล้ว
ผู้ใดสายเนื้อครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นพ่อดีกว่า
สวัสดีค่ะ
เอาปากหน้าแม่สายเนื้อแม่
อัน สวัสดีค่ะคุณแม่มาแต่หาหมอ
สวยมาก
ช่วยชีวิตหน่อยค่ะ ขอบคุณขอบคุณค่ะ
บอสแขกอัน บอสแขกแขกมาแล้วค่ะแขก วี ไอ พี มาแล้วค่ะ
นายเอกไหม ถามว่าแซ่บถามว่าอร่อยนุ่มจูกับซอนรถเล่าว่ากล้าตัดสินใจ นะครับเอามาให้พี่น้องกินเนาะอันนี้ สองงานแล้วเป็นบ่เนี่ย ครับเนี่ยราคา
แม่เราอยู่น้ำแขกคุณบอกฟังพูด
อร่อย อร่อยติดฟ้าราคาติดดินแต่ว่ามือนี้ได้ยินข่าวว่ามีส่วนลดเคิงต่อเคิงมานะเพราะว่านุ่มจูโปรโมทให้เต็มที่
แม่เจอก็มูไปหาหมอมาพี่น้องค่ะ
นั่นเองเรายางมาพอดี
เอาพยายามมวยกินแซ่บๆเอาน้องป๋อมแป๋มมาแล้ว เชิญครับ เพราะว่าผมมีการแจกซองนะครับ งานนี้ไม่มีการแจกซองครับที่จะโพสต์บอก เฟซบุ๊ก ทั้งนั้นซื้อโซเชียลนะครับถือว่าจะผู้ใดว่างก็มา เนาะพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะ เฮงๆปังๆได้ลูกเด้อปังๆไปด้วยกัน ครับน้องป๋อมแป๋มนะครับนี่สาวน้อย
มาหวดรุ่นมูพี่น้องมาแต่ก่อนมูแต่มาหวดรุ่นมู
ครับ เอาลุงหลามมีเลยลุงหลาม
ปาด
มามามาไฟเลย
ผู้ใดนั่งแม่
นั่งแม่นั่งเลย
มามามา มาท่านพอดีนึกว่าสิบ่ท่าน หมอตรวจอยู่ชั่วโมงหนึ่ง
หาหมอมาสิลูก
จ้ะ ไป
กับข้าวเยอะแยะ
เซ็กข้อ
เอาอะไร
พี่เล่วนรถออกไปข้างนอก เดี๋ยวกลับมามาส่งกัน แม่ดีญี่ปุ่นไปดอกเพราะได้เห็นอุงอิงอยู่
แล้วก็คือเมื่อไปนั่งไป เขากินแล้วเขาจะไป
ไปเบิ่งกัน สวัสดีค่ะพี่กรณ์ เขามาแล้ว เขาไปหาหมอมา ย่างจ้ะ
เอาเสียงถ้าถ้าเสียงก็เปลี่ยน
โอ้ยพ่อจะไปหัวโผดหัวโพดนี่เดี๋ยวดิ นึกว่าอัน ก็เลยไปหัวไปสั้น
กูถามว่ากินเขาไปเดี๋ยว
โอ้ย
จะถามมากินเขาไปอาบน้ำไป
ยกออกมาจากใส่
ยกออกมาจากกัน
โอ้ย
นี่ไหม
น้ำ
อาบอาบน้ำลาอาบน้ำจะได้ล่ะถ้าแปรงบ่เขาหนาล้าง อีพ่อบ่ให้อาบน้ำบ่
เดินทางลงกทม
เจอแล้ว
ห่อซีนอยู่ในแอวแล้ว
พ่อคือบ่เอากลับไม่ล่ะเนี่ย
เอาข้าวเหนียวอย่างเดียวครับเอาถุงมาใส่ครับ
ให้ห่อบ่นี่ งานห่อบ่นี่
เพิ่นบ่ให้กลับ เพิ่นบ่ให้กลับ เพิ่นให้กิน เพิ่นบ่ให้กลับ
อีพ่อจะห่อมาแต่ไสนี่พ่อ
เอาโต๊ะนั่นโต๊ะนี่ แล้วเอาหลายโต๊ะมันก็หลาย
บ่ได้ว่าจะจงว่าจะว่า นั่นแหละพี่น้อง
พอที่ตาว่าออกมามันบอกหลายอย่างเนี่ยไหม
อย่า
เนี่ย
ดีได้บ่กินแปลก
ตายเรานี่ฮอ
ๆมาแล้วค่ะพี่น้องป้านบ้านเนี่ย
แดดการนี่ฝนการนี่หนาวการนี่
ได้ได้ได้ อย่างดีแล้วเหมือน
โต๊ะจีนอย่างดีค่ะพี่น้องค่ะ มาทางปิดกัน สวัสดีค่ะ
เดินตรงมากแกปวก
ลา
มาเสื้อไผ่ดีวะ
พี่หมองนั่งไป
ลาตูดชั่วโมงลาย่างมาตู้หมองแล้ว เราไปหาหมอมา ป้า สาธุขอบคุณค่ะ มาชิม
เดี๋ยวครับกำลังจะกิน
นี่หวัดรถแฮพี่น้องค่ะ คลิปแรกในรอบ ป้าดจูเป็นขา ขอบคุณค่ะ
โอ้
บ่บ่อยากจะเดี๋ยวหลานย่างย่างสวยเอาดอก
มีมีองค์คุณไฟดิฝนตกเขาจูดอยู่อ่ะ
แผนกสูตรกิน
โอ้ย
สูตรไม่ได้หมดแหละสูตรไปเรื่อยๆสูตรไปเรื่อย
เว้ย
ๆเดี๋ยวหลานมาไหม
ฮะเอาเงินมาลงเงินใครห่วย วนหน้าวนหลัง
ลาบ่กินยาไทยประหยัดจักชัว ระยะยานตอนนี้
โอ้พ่อสมจิตบ่อทองมาแล้วพ่อสมจิตบ่อทองนะครับผมลงมาคู่อีกหนึ่งท่านนะครับ
เริ่มอยากกันนั่นนะพี่
กับพี่เต้นะครับ
หิวเริ่มหิวแล้วค่ะ
หายดีหรือยัง
จะสี่เดือนก็เลยแบบ โอ้ยพอดีเลยก็แบบนี่เมื่อยพอแล้วจะเมื่อย
นี่หลวงพ่อวัด
เพื่อนเป็นใครคะพี่น้องคะ
กลางนะครับ เพิ่นเอา เป็นสีมงคล ไว้ให้แก่
มันจะต้องอ้อมไปทางนี้ดิ
โอ้พ่อเชิญตรงนี้ก่อนเชิญครับนี่แหละลงมารับน้ำพ่ออย่างนี้
แขกผู้รับผู้ใหญ่มาหลายค่ะ
จะน้อยพอเราก็จะได้เป็นศิลปินแห่งชาติตัวนะครับพ่อสมจิตบ่อทองนะครับ เจ้าของเพลงกุหลาบแดงนะครับ วันนี้
วันนี้ไม่ธรรมดารถแห่ค่ะรถแห่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้บ่มีซองเลยค่ะ เราเราต่อเราปากบัดโอ้บัดดีค่ะ
มาลูกมามาจุนี่เร็ว
อยากกินแต่ของหวานอย่าว่าฉันว่าสีเถอะเด้อ
ครับเป็นขุมทรัพย์บ้านหลังนี้ เป็นบ้านลำบ้านรวยย่าง
สดอีหลีพี่น้อง
จะลม
สดคักสดแน่
บวกบวกหลด
สดขามัน
อัครมหาเศรษฐีต่อไป อายุยืนยาวมีความร่มเย็นอยู่ในบ้านหลังนี้ ผู้ใดเข้ามาให้ร่มเย็นสู่ผู้สู่คน ออกไปให้เป็นเศรษฐีสู่คนผู้ใดเข้ามาบ้านหลังนี้
สาธุ
ขอให้พ่อ
ซุ้มคักซุ้มเนแต่จ้า
พ่ออาชีตากินไปจู
ให้ลูกให้เต้า
พี่พ่อกินจูไป
ใส่ศิลปินรุ่นหลังเนาะนะครับรุ่นลูกรุ่นเต้าได้สืบสานต่อไปนะครับแล้วก็เมื่อไปใช่พ่ออยู่ดีไม่แห้งส่วนร่างกายแข็งแรง แล้วก็จะได้เป็นศิลปินแห่งชาตินะครับพ่อ
มรดกกันสุดท้ายอีนั่ง
โอ้ลำเพลินนะมาเดียวอ่ามาพาพ่อไปทานข้าวด้วยครับ
พอเขากินเขา
มือนี้มีงานไปต่อที่ร้อยเอ็ด
ลาลาตูดมาหลายตัวแล้ว
ต่อที่ร้อยเอ็ดนะครับ
ลาตูดแต่พูดหลายไม่เพียว
ครับ
ฮะกันไม่เหลืออะไรกับแม่กันไม่กล้าส่งพอยศรถขั้นเป็นยศส่ง
เอามาเดี๋ยวเตรียมโต๊ะให้พ่อ
ติดแถว
ร่วมรับประทานอาหาร
แซ่บค่ะของหวาน
เอาแล้วไปศิลปินเฮา
นะครับผมขอกราบสวัสดีแขกผู้เกียรติผู้เกียรติทุกท่านนะครับผมขอกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี
เอออย่าเปิดแห้งเด้อเปิดพอดี
วันนี้นะครับวันนี้เปิดแบบเต็มที่นะครับวันนี้แบบซอฟต์ๆน้อยนะครับเนาะนะครับขอบคุณนะครับที่ท่านวันนี้ขอบคุณบอสซอนะครับขอบคุณนะครับวันนี้ที่งานลูกหลานใจมาห่วงนะครับร่วมแสดงความยินดีนะครับการขึ้นบ้านใหม่วันนี้นะครับก็ไม่ยังฝากตอนครับนอกจากเสียงร้องเสียงรำนะครับจาก
แก้วแซ่บแซ่บ
เนาะผมลำพอดีเลย
รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
มาเป็นพกเลย
อ่ะพี่น้องที่เขากินน้ำ
เอาไรคุณต่อกันไปเลย
มาต่อนะครับกับพวกเรานะครับ
เดี๋ยวจับได้เลย
อ่ะก่อนที่เราหลังที่ขอบอกกันเรากินก็ได้นุ่มมากมาโชว์เช่นเรื่องพ่อในทั้งคณะเจ้าภาพนะครับผมมีผู้อื่นเพิ่มใจครับบอเท่าเดือนะครับบอโจซอ
เจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง